بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความนี้ความจำเริญ <coughs> นะฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านเราได้พูดคุยไปเกี่ยวกับเรื่องของความอดทน นะครับอัลฮิลมุไออัสบูรุ ความอดทนอย่างมากมาย ของ นะครับ ตัวอย่างต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นของท่านนบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีล นะพระนางฮายัต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ก็จะมาพูดการอดทนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กับพวกมุนาฟิกีนครั้งแล้วครั้งที่แล้วเราพูดความอดทนของท่านนบี ที่เกี่ยวข้องกับบรรดาเครือญาติของท่านนะพวกมุชริกีนมักกะฮ์ทั้งหลาย แล้วที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือความอดทนเหนือบรรดาพวกมุนาฟิกีน พวกมุนาฟิกุลก็คือพวกที่หน้าไหว้หลังหลอกมุนาฟิกคือใคร คือพวกที่หน้าไหว้หลังหลอก ใจของเขา นะครับ เป็น เป็นกาเฟรเป็นผู้ที่ทรยศต่ออัลลอฮ์แต่แสดงถึงความเป็นมุสลิม โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มบรรดายะฮูดีทั้งหลายพวกยิวทั้งหลาย นะครับที่เป็นมุนาฟิกที่น่ากลัวที่สุด เข้ามารับนับถือศาสนาอิสลาม เพื่อมาวางแผนทำลายล้าง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์ พวกมุนาฟิกีนชุดนี้เป็นชุดที่น่ากลัวและอันตรายนะครับ พร้อมที่จะทำลายอิสลามเสมอ นะครับอันอิสลามเผยแพร่จากนครมักกะฮ์ ไปสู่นครมะดีนะห์ นครมะดีนะห์ก็มีพวก ยะฮูดีอยู่มากมายนะครับ พออิสลามแข็งแกร่งนะครับพวกเขาเหล่านั้นก็ เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม แบบประเภทเรียกว่าเป็นมุนาฟิกพวกหน้าวายหลังหลอก จริงๆไม่ต้องการจะเป็นมุสลิมแต่แสดงออกว่าเป็นมุสลิม นะครับ แล้วก็คอยบ่อนทำลาย ครั้งหนึ่งนะครับกับเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในนครมะดีนะห์ เกือบทำให้บรรดา <coughs> มุฮาญิรีนและอันซอรเนี่ย ทะเลาะกัน <coughs> พวกเขาเหล่านั้นไปยุแย่คนหนุ่มๆวัยรุ่นเห็นไหมกุลามพวกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย วัยรุ่นของมุฮาญิรีนกับวัยรุ่นของอันซอร ให้ นะครับเห็นต่างกัน แล้วก็เกิดความอิจฉาริษยากัน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะจนกระทั่ง นะครับจะไล่ บรรดาพวกมุฮาญิรีนทั้งหมดออกจากนครมักกะฮ์อาจากนครมะดีนะห์ไปสู่มักกะฮ์ โดยมีเป้าหมายไล่นบีมุฮัมมัดด้วยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รู้ <coughs> ว่าว่าใครเป็นพวกมุฮาญิรีนเป็นเป็นพวกมุนาฟิกหน้าวายหลังหลอกคนนั้น ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเสนอให้ทำการประหารชีวิตเขาซะ เนี่ย แต่ท่านรอซูลก็อดทน อดทนแล้วก็ทำดีกับลูกของเขานะครับหลานของเขา เพื่อที่จะให้เขานั้นได้ <coughs> รำลึกถึงความ เมตตาของอิสลามนะครับนี่คือความอดทน ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีก เรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะที่ท่านรอซูลทำการตัดสินในสงครามทรัพย์สงครามฮุเนนนะครับ พวกมุนาฟิกก็มาบอกมาพูดกับนบีด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยว่านบีเนี่ยไม่มีความยุติธรรมโดยใช้คำพูดว่า อาดินหรือยาดิน นะครับจงยุติธรรมนะมุฮัมมัดมุฮัมมัดต้องเป็นคนยุติธรรม ทำให้บรรดาอันซอรบางกลุ่มบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่านบีนั้นไม่ยุติธรรมนบีก็ได้บอกว่าถ้าฉันไม่ยุติธรรมแล้วใครจะยุติธรรม อุมัรอิบนุคอตอบขออนุญาตให้ทำการประหารชีวิตไอ้คนคนนั้นที่พูดว่าท่านนบีต้องยุติธรรมนะ ก็คือพวกมุนาฟิกนั่นเอง แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็พยายามสัก อดทนฮะลีมซะบูรอดทน ไม่ลงโทษเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นมุนาฟิก เขาแสดงเป็นมุสลิมแต่ข้างในเป็นคาเฟร ซึ่งคนทั่วไปก็จะเห็นว่าเขาเป็นมุสลิม วาอิบนุยาบันกลัวบอกว่า ถ้าไปประหารเขาก็เท่ากับ นะครับนบีเนี่ยคนทั่วไปก็จะมองว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประหารซอฮาบะห์ของเขาเสีย คำนี้ก็คือเรื่องราวที่นบี มีความอดทนอย่างมากนะครับกับพวก หน้าวายหลังหลอกทั้งหลาย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเยอะ ประเด็นต่อมาที่อยากจะให้เห็นก็คือว่าพวกมุนาฟิกหรือว่าพวกยะฮูดีเนี่ยนะครับพวกยิวเนี่ย วางแผนจะป่อนทำลายล้างนะครับ ตั้งแต่ในยุคแรกๆที่นบียังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำท่านนบีก็ประคับประคองเอาอิสลามขจรกระจายขึ้นมาได้ นะครับ เพราะว่าแผนของพวกนี้มันลึกแล้วก็มันโหดร้ายมากนะฮะ มันโหดร้ายมาก สัมหาอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์นะครับในกาซา โดยเป็นการรบกับพวกยิว ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีอำนาจมากมายมีประเทศมีคนหนุนหลังนะครับ ถ้าเราไม่มี ความมั่นคงทางด้าน ทุกอย่างนะครับทางด้านอีทางด้านอะกีดะห์ทางด้านอามันทางด้านทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแม้กระทั่งอาวุธยุทโธปกรณ์เราก็ไม่สามารถจะสู้รบกับเขาได้ ขนาดนบีพวกเขาเหล่านั้นยังยังกลั่นแกล้งยังวางแผนทำลายล้างได้ขนาดนั้น และในยุคต่อในยุคหลังเนี่ย นะครับถ้าไม่มี ความมั่นคงเหมือนกับที่นบีมั่นคงแล้วโอกาส ลำบากเยอะนะครับ โอกาสจะชนะยาก โอกาสจะลำบากมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ ท่านรอซูลอดทนขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเอา แบบอย่างจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมาใช้กับความอดกับการอดทนกับ สิ่งที่ทำลายล้างหรือบ่อนทำลายล้างอย่างมากมาย ในหน้าพื้นพิภพปฐพีนี้นะครับโดยยึดอัลลอฮ์เป็นที่ตั้งนะครับ ก็ขอให้พวกเรานั้นได้เป็นบุคคลที่มีความอดทนกับงานศาสนา วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์